จากปรากฏการณ์การรับฝากสลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง 6 เมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ จะเห็นว่าใช้เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงนะครับ จาก 9 โมงเช้าถึงก่อนเที่ยงฮะ สลากทวีสินมูลค่า 50,000 ล้านนะครับ หมดภายใน 3 ชั่วโมงนะครับ รางวัลก็จะประมาณนี้นะฮะ ลองหาดูนะครับ ข้อมูลจะอยู่ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขา ก็รางวัลที่ 1 ก็ 10 ล้านนะครับ สลากหน่วยละ 100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมก็เลยเป็นห่วงว่าในช่วงที่ 2 ซึ่งจะเปิดรับฝากในวันที่ 18 ตุลาคม 2564 นี้นะครับ ในวงเงิน 50,000 ล้านบาท หลายๆท่านจะไม่ทันนะครับ
ขอเชิญหมายเลข
ก็เลยจะขออนุญาต แนะนำวิธีฝาก
2007ที่ช่องบริการ
ผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธ.ก.ส.ตามนี้นะครับ
2 ค่ะ
ขั้นตอนการฝากก็ง่ายๆนะครับ แค่เรามาที่ แอป A-Mobile ของธ.ก.ส.นะครับ นี่ฮะ ขอบคุณทุกเสียงตอบรับนะครับ สลากออมทรัพย์นะครับ ปิดไปแล้วนะช่วงที่ 1 นะครับ ทีนี้ช่วงที่ 2 จะเปิด 18 ตุลานะครับ ถ้าหากไม่เรียนรู้วิธีการฝากผ่านแอป A-Mobile นะครับ เกรงว่าหลายๆท่านจะพลาดอีกนะครับ ก็ไปกันต่อเลยครับ กดข้ามไปก่อนครับ ถัดไปนะ ก็เข้าสู่ระบบครับ ใส่ password นะครับ เนี่ย ใส่ password เสร็จก็จะมาตรงนี้ฮะ เข้าไปที่ธุรกรรมนะครับ นี่ฮะ จะมีฝากสลากนะครับ กดฝากสลากนะครับ ก็ดูนะฮะ เงินมีในบัญชีเท่าไหร่ก็ฝากได้เท่านั้นนะครับ ไม่เกินยอด สมมติตอนนี้ยอดในบัญชีผมมี 21,020 บาทนะครับ ก็สามารถฝากได้ไม่เกินนี้นะครับ แต่ทีนี้ประเภทสลากเนี่ย ตอนนี้ไม่มีให้เลือกนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดรับฝากนะครับ ก็จะมีแค่เฉพาะ แบบ 20 บาทต่อหน่วยนะครับ ซึ่ง 20 บาทต่อหน่วยก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ออม 20 บาทลุ้น 2 ล้านนะครับ นี่ฮะ ส่วนของมันก็จะตามนี้นะครับ ที่น้องไปหาดูได้นะครับ ในธ.ก.ส.ทุกสาขานะครับ นี่ฮะ มีข้อสงสัยก็โทรถามที่ 025550555 นะครับ
ขอเชิญหมายเลข
ในเมื่อมีหน่วยมีประเภทเดียวก็เลือกไปเลยฮะ
ที่ช่องบริการ
ประเภทเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น 20 บาทต่อหน่วยนะครับ เราเป็นเลขเดียวแล้วกันฮะ
ขอเชิญหมายเลข
ก็ฝากไปเลยครับ วันนี้ฝากสัก100แล้วกันฮะ
2011ที่ช่องบริการ
สิ้นเดือนเนาะถือว่าฝากสัก100แล้วกันครับ
1 ค่ะ
นี่ผมสาธิตวิธีการฝาก สลากออมทรัพย์ทวีสินนะครับ ให้พี่น้องได้ดูนะฮะ นี่ฮะ ยืนยันนะฮะฝากสลากครับ เนี่ย กรุณาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ออมทรัพย์ใช้สมุดวิธีนี้นะฮะเงินที่ฝากนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ ฝากเลยนะครับ เขาจะให้เราใส่ password นะครับก็ใส่ไปนะฮะ เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ฝากไปแล้ว5หน่วยนะครับจำนวน100 บาทนะครับ ฝากสลากวันที่27นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่ระบบนะฮะก็จะมี save ให้เรานะครับ ปิดนะครับ ทีนี้ก็มาเปิดดูในระบบนะครับที่เรา ก็จะมีรูป save ไว้ให้นะฮะเนี่ยฮะ ก็เก็บไว้นะครับหรือถ้าไม่เก็บไว้ก็ไม่เป็นไรครับเพราะตอนนี้ ธ.ก.ส.ได้บันทึกในระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างวิธีการฝากนะครับแต่เป็นการฝากชุด20 บาทนะครับ วันที่18 ตุลาเนี่ยจะมีการเปิดรับฝากชุด100 บาทนะครับรางวัลมูลค่า10 ล้านบาทนะครับ ก็ฝาก พี่น้องผู้สนใจ ดำเนินการเองได้เลยนะครับ หากยังไม่ลงทะเบียนนะครับก็สามารถ มาลงทะเบียนได้ที่ธ.ก.ส.ทุกสาขาก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอให้ท่านโชคดีและร่ำรวยครับ สวัสดีครับ